แถวถวายทองยาวเท่ากับศรัทธาของพุทธศาสนิกชนนะคะ ต่างนำทองคำค่ะ มาร่วมบุญในพิธีทอดพระป่าทองคำจัดสร้างยอดฉัตรองค์พระธาตุแช่แห้ง จังหวัดน่าน ซึ่งองค์พระธาตุเพิ่งบูรณะเสร็จสิ้นไม่นานค่ะ ด้วยงบของวัดนะคะราว สี่สิบ ล้านบาท เหลือขั้นตอนสำคัญอย่างการหุ้มฉัตรด้วยทองคำแท้ค่ะ ก็มีนักแสดงสายบุญหลายคนเลยนะคะ มาร่วมถวายสิ่งมีค่านี้ด้วยตัวเอง มีนุ้ยเกษริน ท็อปจรนค่ะ พระเอกละครสืบสวนสำนวนรักทาง ThaiPBS ช่องเรา ซึ่งอีกเพียงสัปดาห์เดียวเนี่ยจะลาจอแล้วนะคะ ก็มาด้วยเพราะว่าเคยไปนมัสการพระธาตุแช่แห้ง ถึงเมืองน่านมาแล้วค่ะ คนที่ยังไม่เคยไปอย่างกิ๊กมยุริญค่ะ ก็ตั้งใจนะคะว่าจะไปสักครั้ง เพราะว่าเป็นพระธาตุประจำปีเกิดหรือว่าปีเถาะตามความเชื่อล้านนาค่ะ ก่อนไปขอร่วมบุญด้วยทองคำน้ำหนัก สอง บาท กับพลอยประดับที่ได้มาจากเมืองจันทบุรี ตามกำหนดนะคะ เปิดรับทองคำถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนค่ะ โดยมีสมเด็จพระพุทธาจารย์ สนิทชวนปัญโย เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เป็นประธานโครงการหุ้มทองคำยอดฉัตร องค์พระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้งค่ะ
ตามโครงการเนี่ยนะคะเราจะเปิดรับบริจาคทั้งทองคำแล้วก็เงินสดคือเราจะมีเลขที่บัญชีเฉพาะนะคะซึ่งสามารถจะโอนเงินเข้าไปเงินตรงนี้เราจะเอาไปซื้อทองคำเพื่อไปทำแล้วก็ไปหล่อแล้วก็ไปหุ้มยอดพระเจดีย์นะคะซึ่งเราจะเปิดรับบริจาคถึงวันที่สามสิบมิถุนายนนี้เท่านั้นค่ะแต่ว่ามันเป็นบุญใหญ่คือคือทองคำต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าเรทของทองคำที่จะหุ้มยอดพระฉัตรเนี่ยนะคะยอดฉัตรเนี่ยใช้ประมาณสิบสองกิโลหนึ่งกิโลคือหกสิบห้าบาทตอนนี้เราได้รับบริจาคมาแล้วประมาณห้ากิโลค่ะเราขาดอีกแค่เจ็ดกิโลเท่านั้นเองค่ะและกิ๊กก็มั่นใจว่าเป็นบุญใหญ่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นพุทธศาสนิกชนแล้วมีความรู้เนี่ยเราจะรู้เลยว่าอันนี้คือเราได้ถวายธาตุเจดีย์นะ
เป็นอานิสงส์ที่ใหญ่มาก เพราะว่าไม่ได้บูรณะกันง่ายๆ เอ่อองค์พระธาตุแช่แห้งก็เป็นหนึ่งในพระอารามหลวงด้วยนะฮะการที่จะบูรณะเนี่ยก็ต้องมีขั้นตอนที่มันค่อนข้างจะยุ่งยาก ไม่ใช่ว่าจะทำกันง่ายๆอะไรเงี้ยผมก็เลยถือว่าเฮ้ยงั้นเราโชคดีมากเลยที่เราได้ได้รับรับทราบข่าวนี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็โหเป็นฉัตรทองคำแท้ด้วยนะฮะ
เหตุที่มานะครับของโครงการบูรณะปฏิสังขรณ์องค์พระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้งนะครับหรือองค์พระธาตุแช่แห้งจังหวัดน่านนี้นะครับก็เกิดจากมีแผ่นดินไหวที่สปป.ลาวที่ประเทศลาวทำให้พระธาตุเนี่ย แกนแกนฉัตรเนี่ยเอียงนะครับแล้วก็มีความชำรุดทรุดโทรมนะครับทางวัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงจังหวัดน่านและมูลนิธิพุทธภูมิธรรมนะครับพร้อมทั้งภาคีเครือข่ายจึงได้ร่วมกันนะครับในการร่วมพลังบูรณปฏิสังขรณ์องค์พระธาตุทั้งองค์นะครับซึ่งเป็นการบูรณะครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหนึ่งร้อยปีนี้
ปลียอดฉัตรทองคำค่ะจะบูรณะตามแบบโบราณนะคะโดยช่างถอดแบบออกมาอย่างสวยงามค่ะจะเริ่มงานเมื่อรวบรวมทองจนครบ สิบสอง กิโลกรัมมาหลอมรวมขึ้นประดับยอดพระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้งซึ่งคาดนะคะว่าจะมีพิธีฉลองทันประเพณีหกเป็งนมัสการพระธาตุประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ส่วนนักแสดงสาวกิ๊กมยุริญนะคะเตรียมบอกบุญต่อในโครงการถัดไปอีกค่ะคราวนี้เป็นของตัวเองบ้างนะคะนั่นคือการติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่สำนักปฏิบัติธรรมเมืองตองจีในเมียนมาค่ะก็ต้องเดินทางไปพร้อมกับวิศวกรในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ